นะคะ ท่านไม่เคยลืม ไม่เคยห่างจากพวกเรานะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยประชาสัมพันธ์กันด้วยนะคะว่าวันนี้รัฐมนตรีนะคะนำข้าวสารนะคะ มาแจกช่วยบรรเทาสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ นะคะ ท่านก็ได้ฝากความคิดถึงและความระลึกถึงมาให้
ดีใจไหมครับ ดีใจไหมคุณพี่
ดีใจไหมคะพี่เขาถามหน่อย
ดีใจไหมครับ
ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยเนาะ พี่ขอเบอร์โทรศัพท์ไปเนี่ย
ครับมีอะไรจะฝากขอบคุณรัฐมนตรีไหมครับ
อ่า ดีใจค่ะ
อยากฝากขอบคุณรัฐมนตรีไหมครับ
ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่มาแจกข้าวให้ประชาชนหมู่บ้านพร้อมพันธุ์ละค่ะ
ด้วยรักและห่วงใยนะคะจากท่านรัฐมนตรี สุชาติชมกลิ่นนะคะรัฐมนตรี
ดีใจเนาะ
ค่ะ
ว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ
สมัยหน้าก็เลือกนะ
ค่ะ
ท่าน ฝากคณะที่ปรึกษาและทีมงานนะคะ
ค่ะค่ะ
ดีใจไหมครับ
นำข้าวสารอาหารแห้งนะคะ วันนี้นะคะ ห้วยกะปิ ค่ะจริงๆนะคะไม่เป็นไรค่ะ ชื่อเล่นบ้านเลขที่ ผู้ใหญ่ว่า
วันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรครับที่หมู่บ้านพร้อมพันธ์ครับ
วันนี้ได้รับมอบหมายจากคณะ คณะที่ปรึกษาและทีมงานของผู้ใหญ่ปุ้มนำข้าวสารนะคะ มาแจกให้กับพี่น้องชาวหมู่บ้านพร้อมพันธุ์
ครับ
ที่ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ ก็นำมาแจกวันนี้ก็ประมาณสามร้อย สามร้อยกว่าครัวเรือนค่ะ ในหมู่บ้านพร้อมพันธุ์ค่ะ
ครับนี้เราจะแจกทั้งตำบลห้วยปีเลยไหมครับ
แจกทั้งตำบลห้วยกะปินะคะ วันนี้เป็นหมู่บ้านพร้อมพันธุ์เป็นเป็นหมู่สี่นะคะ
ครับ
ส่วนหมู่เจ็ด ส่วนหมู่เจ็ดนะคะ แจกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พรุ่งนี้นะคะ เวลาเก้าโมงก็จะแจกของหมู่สามหมู่บ้านหนองสมอค่ะ
ครับ มีประชากรหมดเท่าไหร่ครับ
อ่า หมื่นหมื่นกว่าคนค่ะ
หมื่นกว่าคนแล้วกี่หลังคาเรือนครับ
อ่าทั้งหมด หกพัน กว่าครัวเรือนค่ะ
ครับ
ก็ต้องขออนุญาตด้วยนะคะ ถ้าแจกล่าช้าไปเพราะทยอยแจกทีละหมู่ทีละหมู่นะคะ
ครับ
วันนี้ก็คงจะสิ้นสุดของหมู่สี่พรุ่งนี้ก็จะเริ่มหมู่สามนะคะ
ครับ
เป็นวันแรกแล้วก็ใช้เวลาวันเดียวค่ะ
ครับ
หมู่สามหนองสมอ
ถ้าบ้าน ครับผม ถ้าด้านไหนไม่มีโควิด บ้านไหนที่ติดโควิดเนี่ย เราก็สามารถไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีได้ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รัฐมนตรีก็ฝากก็คือเอาข้าวสารตรงนี้ไปแจก แล้วก็มีไข่ไก่ แล้วก็มีน้ำ
ครับ
จากโรงโม่ทัศนามาช่วย แล้วก็มีอ่ามาม่าพวกนี้ค่ะ เป็นการแก้ไขและช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ ให้กับผู้ที่กักตัวอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตอนนี้ใครเป็นก็กักตัวอยู่ที่บ้านแล้วออกไปไหนไม่ได้
ครับ
รัฐรัฐมนตรีก็ฝากความคิดถึงแล้วก็ช่วยเป็นอ่าเอาสิ่งของพวกนี้ส่งมอบให้กับผู้ที่กักตัวอยู่ที่บ้านค่ะ
ครับ
ชาวบ้านก็ฝากขอบคุณมาแล้วก็ฝากฝากบอกให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ครับ